วันนี้ผมจะมาเก็บยาไปต้มนะครับ แก้เบาหวานได้เนี่ยครับ ต้น หนังเฉาเว่ยอะไรในที่อย่างนี่แหละ ต้มแก้เบาหวานได้นะครับ ใส่เยอะใส่น้อยก็สรรพคุณเท่ากันนะครับ แต่ใส่เยอะมันจะขมแค่นั้นแหละครับ ใส่น้อยก็ขมน้อย ใส่เยอะก็ขมเยอะ ใส่สัก6 ใบพอ ใส่สัก6 ใบพอ หนังเฉาเว่ย ผสมกับ ต้มกับใบเตยนะครับ จะได้หอมกินง่าย กินหอมรับประทานง่าย ใบเตยสัก 4-5 ใบ ช่วยได้ โอ้ย ดูแลตัวเองดีๆนะครับเราจะเป็นเหมือนผม น้ำโค้กนี่อย่าไปกินเลยครับ อันตรายมาก อันตรายต่อ กระเพาะอาหารและ อันตรายต่อ เบาหวานโรคต่างๆก็จะตามมา เดี๋ยวคราวนี้ก็เอาไปต้มก่อน หาหม้อต้มก่อน ก่อนอื่นก็ต้องล้างก่อนนะครับ ล้างทำความสะอาด เพราะว่าไม่รู้จะอะไรอยู่ข้างในมั่ง ล้างหน่อย นี่ครับ ต้มใส่หม้อ ใส่น้ำซะเต็มหม้อเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อุ้ย โทรศัพท์ร่วง แป๊บหนึ่งนะครับ ต้มก่อน ใส่น้ำ แล้วก็ต้ม เอาไว้กิน ครับ ใส่ เตาต้มเลยครับ นี่นะครับ รอให้มันเดือด แล้วก็ปิดน้ำไว้ให้มันแห้ง มันติดวะ เป็นไรถึงติด เป็นไรอ่ะ เรียบร้อย นี่แหละครับตั้งเตาเรียบร้อยต้มไว้สักพักหนึ่ง แล้วพอเดือดแล้วค่อยมาปิด แก้เบาหวานได้ บรรเทานะครับไม่ใช่แก้ไม่หายนะครับแต่ก็บรรเทาทำให้น้ำตาลลดลงได้นะครับ